รู้ไหมว่า GENTLEWOMAN แบรนด์แฟชั่นไทยที่เริ่มจากร้านเล็กๆ วันนี้มีรายได้หลักพันล้านบาทแล้ว อะไรคือสูตรสำเร็จของแบรนด์นี้ มาหาคำตอบกันได้ผ่านกลยุทธ์ 4P Marketing เริ่มจาก 1. Product GENTLEWOMAN เข้าใจ insight ผู้หญิงไทยดี ออกแบบเสื้อผ้าที่ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน เน้นสไตล์มินิมอล ดูดีทุกโอกาส และฟังเสียงลูกค้าตลอดเวลา 2. Price ตั้งราคาให้รู้สึกคุ้มเกินคาด เช่น กระเป๋าใบละไม่ถึง 600 บาท แต่คุณภาพและดีไซน์เกินราคา ทำให้ลูกค้ากล้าซื้อซ้ำโดยไม่ลังเล 3. Place แบรนด์เลือกเปิดสาขาในทำเลที่มีtraffic สูง กลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานเดินอยู่ตลอด และขยายสู่ต่างจังหวัดกับช่องทางออนไลน์ จนเข้าถึงสาวไทยทั่วประเทศ 4. โปรโมชั่น GENTLEWOMAN แทบไม่ต้องยิงโฆษณาเลย
แต่ใช้พลังไวรัลจากลูกค้า ถือกระเป๋าเดินทั่วเมือง
กลายเป็นบิลบอร์ดเคลื่อนที่และสร้างกระแสปากต่อปากไปเอง ทั้งหมดนี้คือการตลาดที่เข้าใจลูกค้าแบบแท้จริง จากร้านเล็กๆ กลายเป็นแบรนด์ที่มีรายได้ 1,500 ล้านบาทในเวลาไม่ถึง 5 ปี แล้วคุณล่ะ คิดว่า P ไหนคือหมัดเด็ดของแบรนด์นี้ ลองแชร์กันเข้ามาหน่อยครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ